届けたい届かないこの想いを空回りしたままの僕の情熱。
ครับผมพูดถึงการ์ดยูกิแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพวกเหล่า duelist กันดีกว่าว่า พวกเขาเนี่ยจะใช้การ์ดราคาเท่าไหร่กันบ้างในการเอามาทำ deck หนึ่ง deck ครับสำหรับ deck หนึ่ง deck เนี่ยก็จะจัด deck กันตั้งแต่ สี่สิบ ใบถึง หกสิบ ใบนะครับรวมไปถึงจะมี side deck อีก ห้า ใบ แล้วก็จะมี extra deck อีก สิบห้า ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะใช้การ์ดราคาเท่าไหร่กันบ้างอ้าวเดี๋ยวตามต่อดูเลย การ์ดใน deck ของเราเนี่ยแพงที่สุดกี่บาทครับ
ครับ
ใบอะไรครับ
อะไร
ใบอะไรมีจริงเหรอ
ในเรื่องนี้ร้อยหนึ่งครับ ร้อยเดียวเอง
ปะโทหนึ่งร้อยบาทเหรอ จริงเหรอ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียว โอเคการ์ดใน deck เราเนี่ยแพงที่สุดใบกี่บาทครับ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยอันนี้อะไรเนี่ยวอลเลย์สองอาตันเลยห้าร้อยบาทโอเคขอบคุณครับ การ์ดใน deck ยูกิเราเนี่ยครับแพงที่สุดกี่บาท สี่ร้อยครับ สี่ร้อยไปไหน อูราราซูเปอร์สี่ร้อยบาทเย้โอเคแค่นี้แหละ การ์ดที่แพงที่สุดใน deck เราใบละกี่บาทครับ อืมน่าจะใบนี้ครับแปดร้อยแปดร้อย ใบละแปดร้อยนะครับ นี่แต่สองใบก็พันหก การ์ดที่ใส่ใน deck ที่แพงที่สุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ประมาณใบละแปดร้อยครับ ใบไหน นี่ ชื่อว่าอะไรวะ ทำไมเน้น อ่านะครับใบละแปดร้อยมีสามใบมีอวดไหมใส่ใน deck ที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่ครับ ใบอะไร แม็กซี่ครับ แม็กซี่สามร้อยแม็กซี่ซูเปอร์โอเคครับ การ์ดใน deck ยูกินะครับของน้องเนี่ยที่ราคาแพงที่สุดเนี่ยใบไหนราคาเท่าไหร่
ใบนี้ค่ะ
ใบนี้คือ
ว่ามา
โนวามาสเตอร์เท่าไหร่เอ่ย
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับโนวามาสเตอร์ขอบคุณครับ การ์ดยูกิที่ใช้แข่งแล้วก็ใส่ใน deck เนี่ยราคาแพงที่สุดใบเท่าไหร่ ต้องใบนี้นะครับใบไหน แม็กซี่ secret เท่าไหร่ใบนี้ น่าจะพันห้า พันห้า พันห้านะครับ อันนี้มาแบบแพ็คคู่นะ การ์ดยูกิที่ใส่ใน deck ที่แพงที่สุดเนี่ยราคาเท่าไหร่
ก็ใบนี้นะครับ
ใบนี้
วอลลุ่มโค้ดครับ
โมเดลซอสเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทแล้วของน้องล่ะแพงที่สุด
น่าจะเป็นซาเวจครับประมาณสามร้อย
ประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ การ์ดยูกิที่ราคาที่สุดที่ราคาที่แพงที่สุดใน deck เนี่ยใบไหนราคาเท่าไหร่
ใบนี้ครับ
ใบนี้
สองร้อยห้าสิบ
ทำไมมันเอาใบนี้วะเลดี้ดีบัส
เดี๋ยวที่ดีบาครับผม
จะรี พีจีกัน
เหลือห้าสิบแล้ว
สอง สองร้อยห้าสิบนะครับ การ์ดที่ใส่ใน deck ยูกิเนี่ยที่แพงที่สุดเนี่ยใบไหนและราคาเท่าไหร่
แป๊บเลยครับพี่
ไหน
อันไหนแพงกว่าพี่
มีลังเลด้วยวะ มาลังเลตอนนี้
ก็แพงสุดก็คงน่าจะสองใบนี้ครับ
เอาไว้เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็อันนี้ก็ถ้าราคาเยนก็ประมาณเกือบหมื่นเยนแล้วครับ อันนี้ก็
สามพัน
ประมาณสามพันบาท อันนี้ก็ประมาณแปดแปดพันเยน
อ่า สองยี่สองพันสี่สองพันห้าดาเชสเขาไม่ได้ใส่กันใบเดียวนะเขาใส่กันสาม
สองพันห้า ต้องสั่งจาก
โอเคขอบคุณครับ การ์ดยูกิที่ใส่ใน deck แล้วราคาแพงที่สุดเนี่ยใบไหนและราคาเท่าไหร่ครับ โอ้โหใบนี้ อะไรครับเนี่ย
แม็กซี
แม็กซี ระดับ
Twenty Secret Rare
twenty Secret Rare ราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท อันนี้คือไม่ได้ใส่แค่ใบเดียวนะครับเพราะ playset ก็คืออยู่ที่สามใบนะครับโอ้โหพระเจ้าขอบคุณครับ อยู่กับเดอะทอยไม่ใช่ อ้าววันนี้เดี๋ยวพี่หลอดจะถามหน่อยว่าการ์ดที่เราใส่ใน deck ยูกิเนี่ยที่แพงที่สุดใบอะไรราคาเท่าไหร่
แพงสุดแล้วครับ
เออ
ว่าแล้วแพงสุด ไอ้นี้เปล่าแม็กซี
แม็กซีครับเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ทุยพันห้า
พันห้า
ใบนี้ราคาประมาณพันห้าร้อยนะครับไม่ได้ใส่ใบเดียวเหมือนกันนะครับใส่สาม
โอ้ผมใส่สามผมใส่สี่ใบเลยครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีคนมาตรวจ
โอเค
deck ให้ออกหนึ่งใบเอาไปโยนทิ้งเลย
โอเคขอบคุณครับ พี่จะถามหน่อยว่าการ์ดที่แพงที่สุดที่เราใส่ใน deck ยูกิเนี่ยราคาเท่าไหร่และใบไหน
ใบนี้ครับ
ใบนี้ครับ
ที่สามหมื่นเยน
<laughs> ฮายาเตะ Secret ครับพี่น้องสามหมื่นเยนก็จริงๆราคาขายก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าญี่ปุ่นก็สามหมื่นเยน แพงมากใส่กี่ใบครับเนี่ย ใส่สองโอเคขอบคุณครับ นะครับที่จบไปก็เป็นราคาการ์ดของเรา duelist นะครับที่ใส่กันใน deck จริงๆแล้วเนี่ยการ์ดเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับแล้วก็มีหลายราคาจริงๆราคาถูกเนี่ยก็จะมีนะครับตามที่ เอ่อดูเล่นหลายคนโชว์มาจริงๆก็จะมีราคา rate ตั้งแต่ห้าสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทจริงๆมีนะครับแต่พวกเขานะครับใช้กันไม่ได้มันคันมือไงนะครับเขาก็เลย ใส่ของหรูๆกันนะไปเป็นพันใบละหลายร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆก็มีหลาย rate หลายระดับนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นการ์ดยูกินะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับหรือลอง หาร้านการ์ดใกล้บ้านลองไปเล่นดูนะครับจะมีเพื่อนๆคอยเล่นอยู่เป็นเพื่อนนะจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ ดูได้เล่นได้ไหมกับเรา <laughs> อ่ะยังไงเดี๋ยวพบกับพี่หล่อได้ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ไปเยอะๆนะจ๊ะโอเคบ๊ายบาย เอาดูเอลสิ โอเค